ที่อยู่ในมือของผมนี่นะครับเป็นบัตร The Match สองพันยี่สิบสอง นะครับศึกแดงเดือดที่จัดขึ้นในไทยนะครับ ที่อยู่ในมือของผมนี่นะครับเป็นบัตร The Match สองพันยี่สิบสอง นะครับศึกแดงเดือดที่จัดขึ้นในไทยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณคุณท๊อป จิรายุสมากๆนะครับกับ Bitkub นะครับที่ส่งเป็นตั๋วเข้าชมนะครับศึกแดงเดือดนัดนี้เข้ามานะครับให้ผมและทีมงานและน้องๆนักฟุตบอลทีม Minburi City FC นะครับประสบการณ์ครั้งนี้นะครับบอกเลยนะครับเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้เข้าไปดูศึกแมตช์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันหาซื้อไม่ได้ง่ายๆนะครับพูดเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆนะครับรู้สึกขอบคุณมากๆนะครับเป็นไงทีมงานและผมนะครับขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ลืมบอก Man of the Match แจกแมตช์แจกบัตรนะครับ The Match ลิเวอร์พูลเจอแมนยูวันอังคาร ก็พยายามเล่นให้เต็มที่นะครับ มีเวลา
มูลค่าเยอะมากเลยพวกเอง Man of the Match แมตช์เดียว
คนละใบแมนตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่ ประมาณนี้ นะ เพราะฉะนั้นเล่นให้เต็มที่นะครับ เล่นให้เต็มที่แล้วก็ โอกาสมีแล้วนะทำไม่ได้ มันก็เรื่องของคุณแล้วแหละ เปิดโอกาสให้แล้ว
วันนี้ทางสโมสรฟุตบอลมีนบุรีซิตี้ เอฟ ซี นะครับก็ขอบคุณคุณท็อปแล้วก็ Bitkub มากๆเลยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้เด็กๆได้ประสบการณ์ดีๆในการสัมผัสนักฟุตบอลมืออาชีพระดับโลกนะครับเพื่อไปสานต่อความฝันของเด็กๆในสโมสรนะครับวันนี้ผมประธานสโมสรก็ขอขอบคุณคุณท็อปแล้วก็ Bitkub มาณที่นี้นะครับขอบคุณมากครับผม
Man of the Match นะครับ เป็นตั๋วแมนยูลิเวอร์พูลนะครับ
โอเคป่ะเพื่อน โอ้โห นี่ เตะแมตช์เดียวได้หมื่นห้าเลยนะ
แล้วก็คนที่ช่วยแชร์คอนเทนต์นะครับ เวฟ เดล ออม เฟิร์ส ไนท์
ตื่นเต้นไหมแต่ละคน
ตื่นเต้นดีใจครับ
เออโหรู้สึกกี้แบบคุยไม่อยู่เลยตื่นเต้นมากเลยฮะโอกาสซื้อนะพี่ไปหาซื้อนี่แม่งแบบไม่ได้เลยแล้วแบบมาเจอแบบเขาคุณท๊อป จิรายุสนะครับแล้วก็ Bitkub นี่มาแจกให้เราฟรีๆเลยนะครับหลายใบมากๆต้อง ขอบคุณอ่ะเอาความรู้สึกก่อนรู้สึกยังไงบ้างครับเคยไปดูไหมแมตช์ใหญ่ๆแบบเนี้ย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมครับเคยไหมแล้วมีเป็นแบบไอดอลของเรามีไหมนักฟุตบอลในสองทีมเนี้ยมีไหมใครเชียร์ทีมอะไร
เชียร์แมนยูครับ
อ้าวแมนยูนี่เด็กแมนยูนี่เชียร์ใครครับเชียร์ใครมีมีโรนัลโดครับโอ้โหเสียดายเขาไม่ได้มานะ
โรนัลโดครับ
confirm มาแล้วว่าติดเมียเลยไม่ได้มาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรดูคนอื่นได้ไอ้คนหนึ่งเชียร์ทีมอะไรครับ
ลิเวอร์พูลครับ
อ้าวลิเวอร์พูลครับแล้วอันนี้อันนี้มีอะไรนักเตะในดวงใจไหม
อาโนครับ
อาโนอาโนชวาสเนเกอร์
เทน
ไม่ใช่แก้ด้วยเทนอ๋อเอ้ยนั้นแมตช์นี้ได้ลงเลยนะมาด้วยใช่ไหมมาด้วยรู้สึกจะมาถึงไทยแล้วนะเมื่อเช้าถ้าดูดูจากข่าวมาไทยแล้วก็เดี๋ยวขอให้เราไปเก็บความรู้สึกกับบรรยากาศอย่างเงี้ยให้แบบเต็มที่เลยวันที่สองนี้เดี๋ยวพี่ก็ไปด้วยก็ไปดูกันแต่ไม่อาจจะไม่ได้นั่งแถวด้วยกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะยังไงก็ไปเก็บความรู้สึกเต็มที่เลย
ขอบคุณคุณท็อปนะครับสำหรับตั๋วดูแมตช์แมนยูลิเวอร์พูลครับขอบคุณครับ
ครับอ่ะ
ขอบคุณคุณท็อปเหมือนกันครับสำหรับตั๋ว
แมนยูลิเวอร์พูลครับผมครับ
ถือเป็นการสานฝันเลยนะอ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ให้น้องพูดความรู้สึกตอนนี้ดีกว่าครับแต่คนยิ้มกันไม่หุบเลยนะครับเฮ้ยโอ้มันดีใจหรือว่ายังไงครับอ่ะ มันเก็บความรู้สึกเก็บเก็บ
ภูมิใจมากครับ ภูมิใจภูมิใจในระดับหนึ่งครับผม
อ่า
ครับภูมิใจคือจะไปดูแมนยูครับครับ
แมตช์แบบนี้เราเคยไปดูไหมที่มาจัดที่ไทยแบบแมตช์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเคยไหม
อ๋อ
ไม่เคยครับ
ไม่ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยนะถือว่านี่เป็นเป็นการเปิดโลกอีกอย่างหนึ่งเราเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ละคนนี่มีมีใครเป็นดวงใจไหมที่แบบว่าเอ้ยอยากไปดูเพื่อเห็นดูคนนี้โดยเฉพาะเลย
อืม เอาแบบว่าเป็นนักเตะไอดอลใช่ไหมครับ
อ่าที่อยากไปดูเขาเลยแบบเจาะจงเลย
อืม ฮาคิมซีเยคครับ
ตีเย็กไอ้นั่นไม่ใช่นั่นไม่ได้มาคนละทีม
อ๋อ
คนละทีม
อ๋อ
น้อง
ดีเอาดีๆไปลงผิด
น้องน่าจะสับสน
ก็แต่
อ๋อ
ผมผมอยากดูพี่โดแต่พี่โดไม่ยอมมา
อ่ะ เออพี่โดก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจ
ซ้อมเต้น TikTok อยู่
อ่าติด ติดเต้นอยู่อ่ามีใครบ้างที่อยากไปดู
ผมผมอยากดูเอ่อ ซาร่าครับ
อ่าซาร่านี่น่าจะได้ลงครับอีกคนหนึ่ง
กันครับ
ผมอยากดูพี่โดครับ
อ๋อ
พี่โดแต่พี่โดไม่มา
ไม่มาก็ดูแบ็คไกวไปก่อนแล้วกันคล้ายๆกัน
ผมเห็นนี่เปิดผมเห็นเปิดไลน์นี่แม็กควายเต็มเต็มจออ่ะเลี้ยงก็แม็กควายแม็กควายอยู่นั่นนะ
เอออ่ามีมีเชียร์ทีมอะไรบ้าง
เชียร์แมนยูครับ
อ่าเด็กแมนยูครับเออ
บุรีรัมย์ครับ
เอาเวลาได้อยู่ได้อยู่
ผมขอชิงหน่อยครับ minburi ครับ
ฉีกเหรอ อ้าวมีเลยเอ้ยโอ้โหนี่อยู่เป็นนี่หว่า เอออยู่เป็น
แต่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 เดพิลีกผมขอเป็นแบบเชลซีผมขอเชลซีเลยอันดับหนึ่งเลยเชียร์มาตั้งแต่เด็ก
อ่า อ่าในใจใช่ไหม
ใช่ในใจเลยครับใครสู้ผมไม่ได้หรอกแค่นั้นแหละ
เออ
ขอขอบคุณคุณท็อปจิรายุครับที่มอบบัตรเอ่อชมตั๋ว แมนยูกับลิเวอร์พูลแดงเดือดมาให้ดูครับขอบคุณครับ
ครับ
ครั้งแรกด้วยครับ
ครับ
ขอขอบคุณครับที่แจกตั๋วมาให้พวกผมครับ
อืม ครับน้องๆแต่ละคนนี้แบบทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นนะครับโอ้โหสัมผัสกับแมตช์ใหญ่ระดับนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณท็อปมากๆเลยนะครับผมครับ
ขอบคุณครับครับครับ